สวัสดีครับ M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวนะครับ การตั้งค่านะครับ charger รุ่นใหญ่ที่เป็นรุ่น หกสิบ แอมป์ของทางร้านนะครับ ของทางร้านเป็น เอ็ม พี พี ที นะครับ ทีนี้ลูกค้าแต่ละท่านเอาไปใช้กับแบตน้ำแบตเจล แล้วก็แบตเป็นพวกแบตลิเธียมนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาวิธีการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าในส่วนของประเภทแบตนะครับ การตั้งค่าประเภทแบต มีคู่มือนี้ไปให้ด้วยนะครับ ท่านก็ดูจากคู่มือนี้ก็ได้ครับว่าการเซตเครื่องนะครับ ให้ท่านกดไปปุ่มที่เมนูนะครับ กดปุ่มเมนูก่อนเลยนะครับ เมนู อ่า แล้วก็ไปที่เมนูแรกนะครับ แล้วก็กด enter มันจะอยู่ในเมนูแรกอยู่แล้วนะครับ ก็คือเมนูของการ setting enter จะให้ใส่ password นะครับ กดลูกศรเลื่อนลง สาม ครั้ง หนึ่ง สอง สาม แล้วเลื่อนขึ้น สาม ครั้ง หนึ่ง สอง สาม แล้วกด enter นะครับ อ่า ทีนี้ก็มันจะให้ตั้งว่า battery type setting ก็คือตั้งประเภทของแบต ในส่วนของแบตน้ำแบตเตอรี่ทั่วไปนะครับ เป็นพวก deep cycle นะครับ ไม่ต้องเซตนะครับ ส่วนท่านที่ใช้กับแบตลิเธียมนะครับ ท่านก็กด enter นะครับ แล้วก็เลือกประเภทแบตนะครับ แบบเจลนะครับ ท่านก็เลือกเป็นแบบเจลแล้วกด enter แบตเป็น liquid ก็คือแบบแห้งนะครับ แล้วก็หรือเป็นพวกลิเธียมนะครับ ท่านก็เลือกลิเธียมนะครับ เลือกลิเธียมแล้วกด enter ได้เลยนะครับ กด enter เครื่องก็จะทำการบันทึกเลยนะครับ เครื่องจะทำการบันทึกเลยนะครับ อ่า เลือกประเภทแบตนะครับ ท่านที่ใช้กับแบตน้ำหรือว่าเป็นแบตทั่วไปไม่ต้องเซตนะครับ นอกจากว่าเป็นอ่าแบตลิเธียมนะครับ หรือเป็นแบบแห้งนะครับ ก็ทำการเซตได้เลยนะครับ password นะครับ กดลูกศรเลื่อนลง สาม ครั้ง เลื่อนขึ้น สาม ครั้งครับ แล้วกด enter ได้เลยครับ ขอบคุณครับ